สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ครับ <laughs> ครับเลยเนาะ อ่า วันนี้ก็จะมา update ค่ะ ตัวโตก็วันที่เข้าวันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ สิบเอ็ดวันแล้ว ก็แปด สิบ สิบเอ็ด ไล่ตาม ไล่ตามวันค่ะ อันนี้ ผู้พี่ค่ะ พี่ใหญ่ โตแล้วนะคะ แล้วก็อ้อนกินเก่งแล้วค่ะ อ้อนแล้วค่ะ ช้าไม่ได้เลยค่ะ แหกปากร้องขอกิน อืม ไอ้กี้อ้อน อ้อนขอกินแล้ว รู้จักขอแล้ว นะ อะไรยายทำให้แป๊บนึง อ่า ก็อยากจะแนะนำนิดนึงอีกค่ะ ว่า น้องนกวัยช่วงนี้นะคะ เนี่ยกำลังฝึกง่ายเลยล่ะค่ะ แต่ถ้ามั่นใจว่าเลี้ยงรอดนะคะ ฝึกง่ายค่ะกำลังจำเลยค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวานี่ตามอ่ะ <laughs> อันนี้ก็วัยสิบเอ็ดวัน วัยสิบวัน แล้วก็วัยแปดวัน โตมากแล้วอ่ะ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนขี้เลื่อยให้น้องค่ะ เปลี่ยนขี้เลื่อยค่ะ เอออึเยอะค่ะ อึเยอะ ใช่ไหม กินแล้วขี้ กินแล้วก็ขี้ ขี้ ข้างล่างก็ชื้นค่ะ เราต้องเปลี่ยนขี้เลื่อยนะคะ อ๋อ เอเล่เลยลูก โอ้ย เล็กไปเหรอ อืมอืมอืมเดี๋ยวกันแป๊บนึง ให้ยายเปลี่ยนให้ใหม่ เอาออกแล้วค่ะท่านผู้ชม การเปลี่ยน การเปลี่ยน การเปลี่ยนขี้เลื่อย <laughs> ติดอ่าง การเปลี่ยนขี้เลื่อยก็เหมือนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้น้องเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่ จะได้เดินนุ่มๆไม่แฉะนะคะ อืม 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 เออ มาเสร็จแล้ว อ่า ครับ อิ่ม อิ่มแปร่เลยค่ะ อิ่มแปร่เลยค่ะ เอออิ่มแล้ว เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่นะ อ่า เอา โอ้ จะขี้ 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 เอา ปี๊ด ปี๊ด โอ้โห ท่านผู้ชม เปลี่ยนผ้าปูให้ใหม่ขี้ใส่เลย โอ้ย ไม่ถูกใจเหรอลูก ฮะ ไม่ถูกใจเหรอ หืม ไม่ชอบสีนี้เหรอ ชอบสีเขียวเหนียวซับเหรอลูก อืม ซับ ซับก่อนค่ะ ขี้นกไม่ได้น่ารังเกียจหรอกค่ะ เพราะว่าน้องกินธัญพืช ไม่ได้กินของเน่าของเหม็นค่ะ ขี้ใส่หัวก็ยินดีค่ะ <laughs> ตัวนี้อายุ แปดวันค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่านิสัยดูต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม แบบผู้หญิงอะค่ะ ไม่ทะโมน เรียบร้อยอะนิสัยเขาจะเรียบร้อย นิ่งๆค่ะ เนี่ยลายก็เริ่มออกแล้วค่ะ ลายมุก เนี่ยช็อตเด็ด ช็อตเด็ดมาแล้วครับ ช็อตเด็ดมาแล้วครับ ตัวนี้อายุก็ สิบวันแล้วค่ะ และกินจุค่ะ ให้ไปที่หกซีซีนะคะ แต่ไม่ยอมครับ จะเอาอีก จะกินอีก โอ้ลูกเอ้ย แค่นี้ก็พุงจะปิ้นแล้ว ไอ้สุดหล่อ เซนส์คนเลี้ยงบอกว่า ตัวผู้ค่ะ นิสัย ดูนิสัยก่อนค่ะ ส่วน อ่า ดูเพศดูอะไรยัง ก็ดูจากนิสัยก่อนค่ะ ช่วงอนุบาล คนเลี้ยงก็จะมีเซนส์ค่ะ พ่อดูก็ไม่เคยพลาดค่ะ <laughs> เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ ไม่เคยพลาด <laughs> ดูจากนิสัยค่ะ นอกจากไอ้ทโมนจริงๆอ่ะทโมนอ่ะ เหมือนทอมอย่างเงี้ย มันจะดูอ่ะไม่ ไม่ออก นึกว่าเป็นผู้ชาย ทโมน ตัวเล็กเอ้ย ตัวเล็ก อันนี้อายุก็ สิบวันนะคะ สิบวันโตแล้วค่ะ เริ่มเห็นขนแล้วไหมคะ เห็นขนแล้ว จะติด pearl หรือเปล่า ฮะ lutino pearl รอลุ้นอยู่นะ pearl แก้มเหลืองไหม จะสมหวังไหมเนาะ ถ้าสมหวังก็จะตั้งชื่อให้สมหวังเลยครับ สมหวังนะครับ อันนี้มุกค่ะ มุกเหมือนพ่อเหมือนแม่ แต่จะแก้มเหลืองไหม ก็รอลุ้นค่ะ เฮ้ตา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  อันนี้ อายุ เก้าวันครับ น้องน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะ นิสัยผู้หญิงผู้หญิงอะเรียบร้อยน่ารักจิ้มมิบ เวลาให้กินอะไรก็เรียบร้อย ไม่สวบเหมือนไอเนี่ย ไอนี่นี่สวบเอาสวบเอา อันนี้ผู้พี่ครับ ผู้พี่ก็ สิบเอ็ดวันแล้วนะคะ ที่หัวเถิกๆเนี่ย เพราะว่าน้ำลายพ่อแม่เขาเวลาเขาป้อน แล้วตัวเองตัวใหญ่กว่าเขาก็โชว์หัวขึ้นกว่าเขา เลอะค่ะ ยังไม่เช็ดให้หรอกค่ะ กระหม่อมน้องยังบางอยู่ เออ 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 อ้าว นี่ก็มุกค่ะ เห็นไหมคะ ตรงปีกอะ มุกออกแล้วค่ะ ลายมุก เนาะ นะ ก็ คิดว่าสวยละค่ะ เพราะว่าแม่นี้ออกมาลูกมีแต่สวยๆทั้งนั้นนะคะ ความสุขของคนเลี้ยงนกค่ะท่านผู้ชม สามสี่ชั่วโมง บางทีก็ลืมลืมไปมั่งเนาะ สี่ชั่วโมงป้อน ให้เขาร้องมั่ง ให้เขาร้องอ้อนมั่ง ให้เขาร้องอ้อนอ้อนมั่งแม่นมจะได้มีความสุข อุ้ยร้องอ้อน อ้อนกินอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> แม่นมจะได้มีความสุข โอ้ยเขาคิดถึงเราเนาะ ชอบ ทำไมป้อนเป็นเหรอคะ ไม่รู้ค่ะ สามีสอนครั้งเดียวก็ป้อนเป็นเลยค่ะ เพราะว่าตัวเลขที่เอามาเลี้ยงก็คือช่วงขนหนามนี่แหละค่ะ อ่า ช่วงขนหนาม บอกวิธีสอนก็สอนก็ป้อนเป็นบอกวิธีชงก็ เพราะคนมันมาทางนี้เนาะ ก็ทำเป็นค่ะ ทำเป็นเลยไม่ต้องอะไรอ่ะไม่ผิดกับสามีมือสั่นงัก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 เนี่ย อ่า อ่า ค่ะ วันนี้ก็มา update นะคะ update ทุกวันแล้วค่ะ จนกว่าน้องจะโต จนกว่าน้องจะโตขนหนามค่ะ ถ้าขนหนามมันก็จะเป็นช่วงอีกวัยหนึ่งถ้าเราจะลุ้นกันค่ะ อ่า การลุ้นนี่มันทำให้มีความสุขนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเนื้อทองด้วยนะคะ <laughs> ก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆ ดีๆ มีสาระมาฝากท่านผู้ชม ให้ได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่